ร่างของหญิงคนนั้นร่วงลงตึกไป ต้นรีบวิ่งไปดูที่ขอบตึก มองไปเห็นร่างผู้หญิงคนนั้นเสียบอยู่กับเหล็กแท่งหนึ่งที่พื้น ต้นถึงกับขาสั่นเพราะความกลัวกับสิ่งที่เห็น และกลัวกับความสูงที่จุดนั้นด้วย เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องของวัยรุ่นคนหนึ่ง ที่เคยเข้าไปอาศัยหลบภัยชั่วคราวอยู่ในตึกร้างแห่งหนึ่ง แถวแถวย่านบางนา แต่ไม่เคยรู้ประวัติของตึกแห่งนี้มาก่อนเลย เพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นที่เข้าไป เขากลับได้สัมผัสสิ่งลี้ลับจนขยาด และไม่กล้าจะย่างกรายเข้าไปในนั้นอีกเลย เมื่อประมาณแปดปีก่อน ต้น เป็นวัยรุ่นชายอายุสิบแปดปี ที่ชื่นชอบการออกเที่ยวกลางคืนเป็นชีวิตจิตใจ ทุกๆคืน เขาจะออกไปขับมอเตอร์ไซค์กับเพื่อนๆ ประมาณ สี่ถึงห้า คน กว่าจะกลับเข้าบ้าน ก็ปาเข้าไปตีห้าของทุกวัน เรียกได้ว่า ตอนนั้นใครต่อใครที่รู้จักต้น ก็จะมองว่าเด็กคนนี้ไม่น่าจะมีอนาคตที่ดีได้ ไม่น่าคบค้าสมาคมด้วย ต้นจึงมีเพียงแค่กลุ่มเพื่อนๆเท่านั้นที่เข้าใจและอยู่ร่วมกันได้ มีอยู่คืนหนึ่ง ก็เหมือนเช่นเคย ต้นกับเพื่อน สี่ถึงห้า คน พากันไปเที่ยวงานในย่านรามคำแหงสอง ซึ่งเป็นช่วงที่มีงานประจำปี ก็พากันไปกินเหล้าเมายา เหมือนกับทุกครั้ง แต่ครั้งนี้ ดูเหมือนจะแสดงอาการมากจนเกินไป ระหว่างที่กินเหล้ากันอยู่ ก็ได้มีการส่งเสียงดัง จนโต๊ะข้างๆ ก็พากันหงุดหงิด ตามมาด้วยการมีปากมีเสียงกัน กลุ่มโต๊ะข้างๆ ซึ่งมีจำนวนน้อยกว่า ได้มีการท้าทาย ว่าจะดักทำร้าย แล้วก็เดินออกจากร้านเหล้าไป หลังจากนั้น กลุ่มของต้น ก็นั่งกินกันต่อจนดึก พอได้ที่ก็พากันออกไปขี่รถเที่ยวต่อ ผ่านสวนหลวง ก็ไปเจอวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งกำลังนั่งสุมหัวกันอยู่ แต่กลุ่มของต้น ก็พยายามจะไม่สนใจ แล้วขับรถไปกันต่อที่เซ็นทรัลบางนา ก็พากันนั่งพักคุยกันไปเรื่อยเปื่อย เวลานั้น ก็ประมาณตีหนึ่งเห็นจะได้ นั่งไปสักพัก ต้นก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์เร่งเครื่องดังมาจากในซอยประมาณ หกถึงเจ็ด คัน เพื่อนๆต่างพากันลุกไปดู ซึ่งก็เป็นอย่างที่คิด มอเตอร์ไซค์กลุ่มนั้นที่มากัน หกถึงเจ็ด คัน เป็นกลุ่มที่มีเรื่องกับพวกของต้นที่ร้านเหล้า มันพาพวกกันมาเพียบเลย ทุกคนก็ไม่รอช้า ต่างก็รีบขึ้นรถเพ่นออกมา พวกคู่อริก็ขับตามมาอยู่ไกลๆ พอขับมาถึงบริเวณทางแยก ต้นก็ตะโกนบอกกับเพื่อนไปว่า แยกกันตรงนี้นะ แล้วไปเจอที่บ้านกู กูจะไปเส้นนี้เอง พวกมึงเข้าซอยนี้ไปนะ หลังจากที่ต้นตะโกนบอกเพื่อนๆเสร็จ ก็ขับกันแยกไปอีกทางหนึ่ง กลุ่มคู่อริก็แยกตามไปส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็ขับไล่ต้นมา ต้นเห็นท่าไม่ดี เพราะว่าถนนมันโล่งมาก ไม่มีทางให้หลบเลย ถ้าเป็นแบบนี้โดนไล่ตามทันแน่ๆ จึงรีบบิดรถเต็มที่ แล้วสายตาก็เหลือบไปเห็นตึกร้างตึกหนึ่งที่อยู่ด้านหน้า มันมืดมาก น่าจะหลบจากพวกคู่อริได้ จากนั้นต้นก็ไม่รอช้า รีบขับรถเข้าไป แล้วดับไฟหน้ารถ แล้วเอารถไปจอดซ่อนไว้ในพงหญ้า ชั่วครู่ก็มีเสียงคู่อริกำลังบอกกับเพื่อนว่า กูเห็นมันมาทางนี้ พร้อมกับพากันจอดรถหน้าตึก แล้วเดินเข้ามา ต้นเห็นท่าไม่ดี จึงรีบวิ่งขึ้นไปบนตึก ซ่อนตัวไว้ในเงามืด แล้วต้นก็ชะเง้อมอง เห็นพวกคู่อริกำลังรวมตัวกันอยู่หน้าตึก ไม่ยอมไปไหน ต้นก็ซ่อนตัวอยู่นานพักใหญ่ ก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์หลายคันขับออกไป ต้นก็รู้สึกโล่งใจ ว่ารอดตายแล้วกู มองเวลาในโทรศัพท์ ตีสองกว่าๆแล้ว ต้นเลยคิดว่าจะนอนหลบอยู่ที่นี่ดีกว่า เช้าตรู่ค่อยออกไป ขืนออกไปตอนนี้ แล้วไปเจอกับพวกคู่อริกลางทางอีกล่ะ ซวยแน่ๆ ต้นจึงเดินหาจุดที่เหมาะๆในการนอนพัก ก็เดินขึ้นไปประมาณชั้นหก สำรวจดูพื้นที่มีแต่สีสเปรย์พ่นเป็นภาษาวัยรุ่นเต็มไปหมด พอดูไปเรื่อยๆ มียันถุงยางที่ใช้แล้ว ตกเกลื่อนพื้น ต้นจึงเดินขึ้นไปอีกชั้น ก็เจอที่เหมาะๆ แถมไม่ค่อยมีขยะอีกด้วย จึงนอนลงไปเล่นโทรศัพท์ สักพักก็เผลอหลับไป หลับไปนานแค่ไหนไม่รู้ จู่ๆ ก็มีเสียงคนคุยกัน ดังมาจากชั้นบน ต้นลืมตาขึ้นมาทันที พยายามจะฟัง เป็นเสียงหญิงชายคุยกันสองคน คุยไปคุยมาสักพัก เริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงทะเลาะกัน ทะเลาะกันดังมาก แล้วผู้ชายก็เดินลงมา ตนเห็นเป็นเงาดำๆ เพราะว่ามันมืด จึงพยายามขยับตัวเพื่อหลบ เพื่อไม่ให้ชายคนนั้นได้เห็น เสียงย่ำเท้ากรุบกรุบกรุบ เหมือนกับเป็นเสียงรองเท้าคัตชู กระทบกับพื้น ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนมาใกล้กับที่ต้นนอนอยู่ ต้นนอนนิ่ง กลั้นหายใจ พอเงานั้นกำลังจะเดินลงบันไดไป ต้นสังเกตเห็นว่า เงานั้น มันไม่ได้เดิน แต่มันลอยไปมากกว่า เพราะว่าไม่เห็นเท้า พอเงานั้นลงไปแล้ว ต้นก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนเมื่อกี้กำลังร้องไห้อยู่ข้างบน ต้นฟังไป ก็จับใจความได้ถึงความน้อยเนื้อต่ำใจ แล้วเสียงร้องไห้ก็เงียบไป ต้นรู้สึกไม่ค่อยดี จึงค่อยๆเดินขึ้นไปดู แต่ก็ไม่เจอใคร ก็เดินเดินขึ้นไปอีก จนถึงชั้นดาดฟ้า ก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งห้อยขาอยู่ที่ขอบดาดฟ้า ร้องไห้คร่ำครวญ ต้นฟังไปขนลุกเกลียว เพราะเสียงร้องไห้มันน่าหดหู่มาก เธอเธอ ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ ต้นก็ถามไป หญิงคนนั้นไม่ตอบ เอาแต่ร้องไห้ ต้นก็บอกไปว่า ใจเย็นๆนะ มีอะไรให้ผมช่วยไหม บอกได้นะ แล้วต้น ก็ค่อยๆเดินเข้าไปหา เดินไปได้แค่ครึ่งทาง ต้นก็ต้องหยุดชะงัก เพราะหญิงคนนั้น ลุกขึ้นยืน ผู้หญิงคนนั้น หันหน้ามายิ้มให้ เสร็จแล้วก็โน้มตัวลงไปข้างหน้า ร่างของหญิงคนนั้น ร่วงลงตึกไป ต้นรีบวิ่งไปดูที่ขอบตึก มองไปเห็นร่างผู้หญิงคนนั้น เสียบอยู่กับเหล็กแท่งหนึ่งที่พื้น ต้นถึงกับขาสั่นเพราะความกลัวกับสิ่งที่เห็น และกลัวกับความสูงที่จุดนั้นด้วย ทันใดนั้น ต้นก็ได้ยินเสียงรถกู้ภัยเปิดหวอ ดังลั่นตรงเข้ามาที่จุดเกิดเหตุ ต้นจึงรีบวิ่งลงไปจากชั้นบนสุด พอลงไปถึงชั้นล่างสุด ระหว่างวิ่งลงผ่านแต่ละชั้น ก็จะได้ยินเสียงการยกของ การพูดคุยของกู้ภัยอยู่ตลอดเวลา ต้นก็วิ่งลงไปเรื่อยๆ จนถึงด้านล่างของตึก แต่ปรากฏว่า มันเงียบกริบ ไม่มีเสียงใครใดๆทั้งสิ้น ต้นจึงเดินไปที่จุดที่หญิงคนนั้นร่วงลงมา แต่ก็ปรากฏว่า ไม่มี ไม่มีร่างหญิงคนนั้น ไม่มีกู้ภัย ไม่มีรถใดๆทั้งสิ้น รอบๆตึก ไม่มีร่องรอยการเข้ามาของรถกู้ภัยเลยแม้แต่น้อย มีแต่ความมืดกับความเงียบ ต้นรู้สึกจุก พูดไม่ออก บอกไม่ถูก คิดในใจแค่ว่า กูโดนเข้าแล้ว จากนั้นก็รีบไปเอารถที่ซ่อนไว้ในพงหญ้า แล้วรีบขับออกไปอย่างรวดเร็ว เรื่องราวก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ ปัจจุบัน ตึกร้างแห่งนี้ได้ถูกซื้อต่อโดยนายทุนจากประเทศจีน และตอนนี้ก็กำลังชุบชีวิตตึกร้างแห่งนี้ให้มีชีวิตขึ้นมาใหม่ ซึ่งคาดว่าก็คงจะแล้วเสร็จในไม่นานนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ